สวัสดีครับผมกับผม D3X นะครับ ในเกมเกมอะไรครับน้องขวัญครับ
Infestation Survival
อ่าก็อยู่กับน้องขวัญนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ก็ หวังว่าวันนี้จะได้ฆ่าคนนะครับ
จะได้ค่าเหรอพี่
<laughs> หรือว่าจะโดนฆ่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองนะครับ ชื่อว่าเมืองอะไรไม่รู้นะครับ แมปมันเล็กมากเลย ชื่ออะไรวะ ซุป ซุปอะไรสักอย่างเลยนะครับ ซุปเปอร์อะไรสักอย่างนะครับ
ดูสิคะ
เออ
กดไปดูสิคะ
มันเล็กอะซูมได้วะ เออ ซูมได้นี่หว่า ซุป
ผมได้
ซุป ซูพีเรียนะครับ
ซุปซุปซุปไก่สกัด
ซูพีเรีย
โอเย โอเย
ซูพีเรียจังชั่นนะครับ โอเค ก็นะครับ ที่เห็นตรงนั้นคือซอมบี้ไปรวมกันอยู่เป็นก้อนนะฮะ แสดงว่าต้องมีคนไปล่อมันแน่นอน นะฮะ
แน่นอน แน่นอนแน่นอน
แล้วก็ต้องเป็นพวกปืน flare หรืออะไรทักอย่าง อันนี้ก็คือการคาดเดาล้วนๆเนี่ย มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว ตายเอาไม่ตาย
การสิครับ D3X ครับสามลูกเลยค่ะ
ชิบหายละ
ดีที
ชิบหาย
เอ็กซ์ครับ
เรื่อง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  แม่งน่ากลัว
โอ้ D3X เสียกระสุนสามลูกเพื่ออะไร
ไม่ได้หรอกจริงๆตั้งใจจะทิ้งมันแหละ มันเปลืองหน้าที่
ไม่ใช่พี่ โอ้งั้นหนูเอาเองเผื่อเจอปืน
เอาเลยครับ เอาเราเรา
เก็บไว้ก่อน
เราป้งปังป้งปังหน่อยว่าให้มันแบบ เฮ้ยรู้ว่ามีคนมาอะไรอย่างงี้
อ๋อ ลองดูสิคะ
จริงๆบ้านฝั่งนู้นมันขึ้นหลังคาได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมอืมอืม ไม่เห็นจะยากเลย แล้วก็แค่วิ่งไปล่อมันมา
แล้วเรา
เดี๋ยวหนูไปวิ่งล่อให้เอาไหมพี่ไปยืนรอ
แล้วเราก็จะโดนยิงใช่ไหม
พี่ไปยืนรอเลย
โอเค นี่นี่รถตำรวจรถตำรวจ เฮ้ยรถตำรวจคันนี้ขึ้นได้นี่หว่า
ฮัลโหลฮัลโหลว้าวมาเร็ว
มันพังแล้ว วันนี้ขวัญขวัญขวัญ
ว่าขึ้นรถดีกว่า
ไม่ไม่คือรถคันนี้รถคันนี้รถทหารคันนี้รถตำรวจคันนั้นไม่ได้มันเดินขึ้นได้
โอ้ยรถผ่านคันนี้ขึ้นยาก
ได้ขึ้นข้างหน้านี่ไง
แล้วไอ้ตัวที่มันอยู่ข้างหน้านี้น่ะอ๋อว้าวว้าวว้าวไม่ได้
เย้
เดี๋ยวมันเด้งดูขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ เย้ แล้วก็มา
เฮ้ยโปรแกรมไม่ติด
บนรถตำรวจ อ้าว กำ เดี๋ยวก็ติดครับ ลองเรื่อยๆครับ
อุ๊ย
เฮ้ย ตกใจนึกว่าคน
หนูไม่กดยิ้มคืนโทษที
ไม่พี่ตกใจนึกว่าคน ตอนแรกโอ้ย รีบ รีบเปลี่ยนจากไม้เป็นปืนเลย
โอ้ยเอาโปรแกรมไม่ติดอีกแล้วเป็นอะไรอีกเนี่ย ไม่ละเฮ้ยตัวเกมมันก็ย่อยาก คุณเลดเป็ดมาก ติดแล้วทำไมเล่นเงียบจัง
ฮะ
โอเคอัดต่อแล้วนะ
ครับ ก็จริงๆนะครับ เราก็หวังจะมาฟาร์มของนะฮะที่นี่
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับ แต่ถ้าเกิดเจอคนก็ถือว่าเป็นโบนัสนะฮะ
คงจะเจอหรอกดูซิในเซิร์ฟไปกี่คน สิบคน
<laughs>
เราก็ไปสองคนแล้ว
เฮ้ยมันมีคนนะเมืองนี้ยังไงก็มาเธอ
เหลือก็แปด โอ้เอ้ยไปรถพยานคันนั้นดีกว่า
ก็เมืองนี้นะครับมัน มันหนึ่งละอาวุธเยอะนะครับ แล้วก็ปืนเยอะด้วย เออไม่ใช่ปืนดิ ยา เออ
รถรถพยาบาลมันเยอะด้วยอะค่ะแล้วก็มีสถานพยาบาล
ใช่ครับ ข้างในยังไงก็มีพวกเขาเรียกอะไร ยาแก้ปวด แพนคิว
อ่ายาแก้ปวด
painkiller นะครับ มี antibiotic นี่
แน่นอน แน่นอนเอ้ยบี
เจอปะเจอปะ
ได้ค่ะเมื่อกี้ได้ bandage มาสามอันแล้วก็ antibio
สุดยอด แล้วนี่อะไรเนี่ย ใครเหลืออะไรไว้ อ๋อ bandage หนึ่งอัน เฮ้ย ซอมบี้มา
เรียบ ฟันมันเลยค่ะซอมบี้มา
นี่ ซอมบี้เหรอโธ่
ใช่
ทุบหัวแตกเลย เฮ้ย bandage มาอีกแล้วอะทำไมมันเกิด
ทำไม ที่มันเกิดใหม่เยอะจังเลยอ่ะ
เออมันเกิดรัวมากดูดิ สุดยอดครับ
ดีแล้วก็ฟาร์มไง
ก็คราวที่แล้วนะครับ ที่ผมมาที่เมืองนี้ก็ได้ไปประมาณ ยี่สิบ อันได้ bandage สะใจโคตรโคตร
คือประมาณว่าเล่นอยู่เมืองนี้นานๆใช่ไหมคะเล่นไปเรื่อย
ใช่ครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ปืนก็มีประมาณสัก เจ็ดแปดกระบอกได้ครับ เก็บได้เรื่อยๆนะ
ๆอ๋อ ปืนมันจะ drop ตรงไหนอะพี่
พี่เห็นเท่าที่พี่เห็นก็จะมีตรงรถทหาร รถตำรวจ แล้วก็ มีในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีครับ แล้วก็บ้าน
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรารอของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นก่อนแล้วกัน
ใช่ แต่ใน store นี่ไม่เคยเห็นดอก เห็นแต่ยา
มอนนี่
จริงๆคราวที่แล้วได้ magnum มาด้วยแหละ ที่เป็นลูกโม่อะ
จริงเลย
โอ้โห แต่แบบ
เฮ้ยพี่แต่ตอนนี้หนูแบบว่าหิวโหยมาก
หิววะ พี่มี พี่มีของกิน มา
ใช่
มันมีรถคันหนึ่งอะ
พี่
รถตำรวจข้างหน้านะมั้ง รู้สึกว่าจะเดินขึ้นได้ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ไม่ได้แบบนั้นอะพังหมดเลย
โอเค กิน
ซอมบี้อะเดินขึ้นไม่ได้
สแน็คสแน็คแจ็คไปก่อน
อยู่น้ำอีกนะ
ไม่มีน้ำอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
พี่ว่าเกิดแล้วแหละของอ่ะ แป๊บๆก็มาละ เฮ้ย เยอะไปไหนวะ
โอ้ยยิงปืนไหมวะตกใจ
มันเยอะอะ
ขึ้นรถด่วนขึ้นรถด่วน รถ
เฮ้ยพี่มี electro แอดมาให้อะ ของเทพ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงน้ำอ่ะ
ขวดเปล่าเปล่า
อ่าขวดเปล่ากำ
หนูเห็นแล้วหนูก็เลยวิ่งเลยมานั่นแหละ โอ้โหพี่บีนี่แบบ เรียงหน้ามากนี่ฟันฟัน
อื้อหือ bandage เยอะโคตร พี่อยู่จนพี่เก็บจนแบบมันเยอะจนน้ำหนักมันเต็มอ่ะ ก็เลยแบบ กลับ
ดีแล้วพี่นี่หนูฆ่าซอมบี้ไปล้านกว่าตัวแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่ drop เลยอ่ะน้ำอ่ะ
ต้องรออีกหน่อยแหละ
หาย
ยิงปืนไหม
ไม่อยากเสี่ยง
ตอนนี้สำรวจในบ้านก่อนละกัน
ไม่อยากเสี่ยงนะครับก็เลยยิงปืน เรียกคนเรียกคนด้วยเรียกคนด้วย
เพื่อ
<laughs> เผื่อได้บูไง
คนมานี่ วีแตกอยู่นะ
<laughs>
ไม่ทันได้บู๊หรอกคนมาน่ะตายก่อน
มันรู้ไงว่าเราอยู่ไหนใช่ไหม มาถึงก็ปงปังปงปัง
เออ ปุงปังปุงปังตายหมด เราไปบ้านหลังโน้นกันดีกว่า
ขวัญลองเอา electric แอดไปกินดิมันเป็นน้ำอ่ะ น่าจะได้น้ำนิดนึงนะแต่ว่าเพิ่มเลือดด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
เฮ้ยทำไมวิ่งช้าจังอะ หนักเหรอ
หนูไม่ได้กดชิปวิ่งเพราะว่าถ้าชิปวิ่งแล้วผีตาม เจอปืนอนาคอนดา
ปืนอะไรนะคอนด้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> วันนี้รถวันนี้รถ ดูเขากิน้
โอ
โคตรขำ
โตะจ้าโมะเลยเดี๋ยวก็เอาปืนอนาคอนดายีเลย
อนาคอนด้าปืนอะไรวะ
นี่อนาคอนดาปืนพก ก็มันชื่ออนาคอนดาจริงจังเหรอพี่
จริงเหรอ
รอรอรอ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหนูยิงให้ อย่าตีมันเดี๋ยวผู้หญิงหนูจัดการเอง มันจะต้องมาไฟกับหนู
อ๋อนี่แหละนี่แหละแมกนัม
แย่งผัวฉันใช่ไหม เอามันไม่สนใจหนูว่ะแย่งผัวฉันเหรอ
วิ่งดิกดวิ่งดิ
เอาไอสัตว์
โอ้โห
อื
นี่แหละแมกนัม
ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน drop ด้วยนี่นี่ขวัญเอานี่ไปกิน
เนี่ยแหละอนาคอนดาพี่
เนี่ยอันนี้ไปกินลองกินดูดิน่าจะ
ปืนโหด
น่าจะเพิ่มเลือด
คืออะไรวะ กรึบโอ้โหน้ำเต็ม
เต็มเลยฮะ
ใช่น้ำดีน้ำดี
โคตรโหด
น้ำดีมากเลยอ่ะพี่ บ้านหลังนี้ไม่ได้เข้าเลย
น้ำดีดีกว่าน้ำเดิน
<laughs> อะไร โอ้ยดูเขาพูดจานะคะคุณผู้ชมคะ น้ำดงน้ำเดินอะไรแถวนี้โอ้ย
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้โห เราคงต้องได้เลิกย้ายเมืองใหม่แล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาเถอะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ดูทุกบ้านเลยเดี๋ยวขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน
ใช่ใช่ใช่
บ้านหลังนั้นเข้าไม่ได้บ้านนี้พี่เข้ายังอ่ะ
ยังครับยังครับยังเลย
ไอ้หนูเข้าไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยใครยิงอ่ะ
พี่พี่
ตกกระจาย
ไม่ก็เจอปืนอะไรก็เก็บเก็บยิงยิงเก็บเก็บยิงยิงเงี้ย
ตกกระจายหมดเลยเออเอย
มันเยอะจริงอ่ะเมืองเนี้ยปืนเพียบเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเจอเลยอ่ะปืนดีๆไม่ค่อยมีหรอกแถวเนี้ย
มีดีเดี๋ยวได้
ไปที่อื่น
พี่ได้ เอ เค สี่เจ็ด จากเมืองนี้แหละ ปืนอาก้า
ไม่เท่าไหร่นะ
ยัง ยังโหดอ่ะ เจ็ดจุดหกสอง กระสุนแพงมากเลยนะ
งัว
คือโคตรแรงอ่ะยิงคนทีนี่
เฮ้ยบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้เออเป็นอะไรวิ่งทำไม ใครให้วิ่ง
เย
เจออีกแล้วยาสีฟัน
่ ฮะ
ยาสีฟัน
ไม่ใช่ยาสีฟันป่ะมันคืออะไรนะ ยาอะไรวะ
ไม่รู้อะที่มันชื่อว่า
โอนิโอนิโอมิอะไรสักอย่าง
ออยโอน โอนิเทมอะไรสักอย่าง
เออ พี่ก็ว่ามันคืออะไรวะ
มันคือยาสีฟันตากบ
เหมือนมันเหมือนเป็น คล้ายๆกับอะไรวะ เหมือน
ยาสีฟันตากบ
เหมือนเป็นกาวที่เอาไว้สมานอะไรเงี้ย
ยาสีฟันแน่นอน
เขายังก็ยังฟันธงเป็นยาสีฟันอยู่นะครับ
สงสัยจะเห็นว่ากินปากที่ไม่โอเคเลย ต้องปรับปรุงด้วยยาสีฟันตากบ
นั่นมันถ่านไฟฉายปะ
ยาสีฟันตากบ พี่บี้คะพี่ตำรวจคะใจเย็นๆค่ะ
เดี๋ยวนะมัน
ใจเย็นๆค่ะคำดาวอ้าคำดาวค่ะสองคนไม่โอเคค่ะคนเดียวพอไหวค่ะ
เดี๋ยวมันมีบ้านอยู่นะหลังหนึ่งอะที่พี่เห็นอะ
ไม่รู้มันมีหลายหลังเลยเหรอบ้านอะ
ไม่บ้านหลังหนึ่งที่มันปีนได้
มาแล้วพี่บี้ มาทำไมกันสองคนคะ ใจเย็นค่ะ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  ใจเย็นค่ะได้กินทุกคนค่ะแป๊บนึงค่ะ
ได้กิน เฮ้ย จะดีเหรอ
โอ้แม่งตีฝั่งนี้อยู่อีกฝั่งนึงมาเพื่ออะไรโอ้ขอบคุณสำหรับ Can of Soda นะคะ
ดูเขาดี เราไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย
นะหนูเต็มแล้วถ้าพี่หิวพี่พี่บอกหนูก็ได้นะ
ยังยังไม่เป็นไร
เดี๋ยวใช้แบนเดดก่อน
อยู่เมืองนี้นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลือดเต็มอ่ะ ของมันเยอะจนต้องใช้อ่ะ
ก็ดีแล้วค่ะ อุ้ยเจอแล้ว อ๋อไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า
อ๋อนี่มันเจออะไร
อันนี้มัน power deal อะไรสักอย่าง คิดว่าปืนเนียกัน เนียกัน มันอ่านว่าเนียวกันใช่
เนวกะเนวกันใช่ปืนตะ
เนียกัน
ปืนตะปู
ชื่อชื่อเรียกปืนน่ารักมากเนียกัน
นัวเนียอะไรเงี้ย
เย็บใช่เลยชอบ
เคยใช้อาวุธระยะประชิดจนวิลิตี้หมดปะค่าคงทนอ่ะ
Harven Ting Tush อะไรนะ ค่าคงทน
ใช่เคยใช้จนหมดปะ
ก็เกือบหมดนะ แต่ก็ไปซ่อมเอาอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะลองดูถ้าเกิดใช้จนหมดจะเป็นไง
ก็แตกเลย
แล้ว เอออะไรไม่เคยเลย
อาจจะแตกอะไรอย่างเงี้ยแหละ โอ้ย
เออแตกจริงด้วย มันสลายไปเลยนะครับ
ตรงนี้มี cocoa water ทำไมไม่เก็บ bandage เจออีกแล้ว
มี cocoa water
เออ อยู่ตรงรถพยาบาลอันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว mini sand อ๋อ ก็มันเพิ่งเกิดป่ะเมื่อกี้พี่เพิ่งผ่านนะไม่มีอะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงใกล้ๆกับอ่า ชาโค
อะไร charcoal อยากกินชาโค
ฐานไง
เนอะอยากอยากกิน charcoal
ไม่ได้อยากกินชาโค มันอยู่ใกล้ฐานโอ้ยพี่
นึกว่าอยากกินเนอะ
ยาจะ drop อีกไหมนะ มาดูสิ อ๋อ มาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย Painkiller
เก็บมาเยอะครับฟาร์ม คือพี่ พยายามเลยนะพยายามอย่างมากเลยเนี่ย มันไม่มีคนว่ะคนไปไหนหมดวะ
Painkiller ถ้าอยากมีคนนะคะ แนะนำให้ไปเข้าเซิร์ฟหนึ่งค่ะ
ไปเซิร์ฟโหดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าพี่อยากจะยิงคนจริงจังอะนะคะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่แหละเมืองนี้เลยรับรองเจอชัวร์
จะเอาเหรอคะ ก็ได้ค่ะ
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวขอหากระสุนแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าเมื่อกี้ยิงไปเยอะว่ะ ปืนเปิดรู้สึกเริ่มล่อยหล่อมาก
ขอบคุณสำหรับเงินนะคะ เดี๋ยวไปดู market ก่อนนะคะ โอ้โห พี่บี้เกิดไว้ไว พี่บี้ อุ้ย พี่บี้ โอ้โห พี่บี้ตี เอะอะก็ตี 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 ทำไมต้องตีคนสวย
คนสวยเนี่ยครับ
คนสวยเข้าใจไหมเนี่ยคนสวย
วิ เฮ้ย เฮ้ยเวนมันมาเยอะงี้วะ
อะไร
เฮ้ยตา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 ย
ใจเย็นเย็น
ตาย
ใจเย็นเย็น เดี๋ยวเร็ววิ่ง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 
พี่วิ่งไม่ออกอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ๋อใกล้ตายแล้ว
งั้นแป๊บนึงพี่หนูจัดการให้ เดี๋ยวจะจัดการตัวนี้ให้ก่อน ว้าวไปเลยขึ้นขึ้นขึ้นโอเค
โอ้เกือบตายนะครับ
เอา painkiller ไหม
เอาเอา มีจริงก็พอมีอยู่แหละ ขวัญมีเยอะปะล่ะ
มีสองอัน
ไม่เป็นไรงั้นของพี่เอาเองก็ได้
เอาเอาไปอันหนึ่งอ่ะเอาไป
ขอบคุณครับ
อันนี้
แม่สวย
กระสุนหมดแล้วค่ะ
สวยด้วยใจดีด้วยนะครับ
แน่นอน
เฮ้ยช็อกโกแลตบาร์โอ้โหมีของกินแล้วนะครับ เย้
โอเคเดี๋ยวไปเข้า
อันนี้คือทิ้งนี่คือกระสุนหมดใช่ไหมเนี่ย
ไปค่ะ ไม่ต้องไปใช้นะคะพี่กระสุนหมด
กำลัง กำลังจะหาของในบ้านพอดีเลย ไอ้พวกนี้ก็แห่กันมา
นี่หนูเข้ามาในนี้น่าจะน่าจะ drop แล้วมั้งน่ะ
โอ้โหแบนเดดนี่แบบ
เย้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 นี่มันคนขับแท็กซี่หรือเปล่า อ่า drop แล้วค่ะเข้ามาเลย
ของใช่ไหมครับหมายถึงอาหารใช่ไหม
ใช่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 
เย่
เจอแก๊สโซลีนอีกหนึ่งถัง แล้วก็มีเชือกมีขนมอยู่ไม่กี่ถุงเองอะ
เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย ถ้าพี่ไม่มีเดี๋ยวพี่ขอ
มีนะ water โอเค
มันเยอะจังวะ โอ้โห
ช็อกโกแลตตา จับแค่นี้อะหมดแล้วอะ
นี่ทำไมปืนไม่ เฮ้ยมีคนมา
ไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอคนแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่บนรถเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งไปที่อื่นก่อน อยู่ใกล้มันไม่ได้
รถตรงไหนอ่ะ
รถรถพยาบาลน่ะ
รถพยาบาลข้างๆเนี่ยเหรอ
ใช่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  แอบมัน
ไหนไม่เห็นมีเลย
รถรถพยาบาลที่เรายืนอยู่อ่ะตอนแรกอ่ะ มันตีซอมบี้อยู่ เอาละครับเราเราได้อีเวนต์พิเศษแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฆ่าคนกันนะฮะ
เหรอ
ปืนครับปืนปืนครับต้องเอาให้เต็ม steam ฮะ เฮ้ยมันหายไปไหนไม่รู้
ไหนวะพี่ หนูยังไม่เห็นมันเลยพี่
นั่นไงนั่นไง อยู่บนถนน
อ๋อเห็นแล้วมันมันยิงอยู่ตรงใช่ยิงอยู่ตรงรถตรงนู้นปะ นู่นน่ะไกลๆถึงเหรอพี่
ถึงถึงถึง
มันกำลังวิ่งยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆอยู่
ขวัญมีปืนสองเลย
ส่องอยู่แต่ไม่น่าจะถึงนะตรงเนี้ย
มันเข้าบ้านมาเข้าบ้าน
เอาปะ
เอาเร็วเร็วเลย
ถ้าเราเดินไปนี่ต้องต้องโดนมันยิงนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนใจเย็นใจเย็น
ที่ยิงปืนซะขนาดนั้น
รอครับรอ ไม่มันยังไม่รู้เราอยู่ตรงไหนไง เมื่อกี้พี่ไม่ได้เอาปืนพี่ไม่ได้เอากระสุนไม่ได้เอาปืนใส่ไปในสล็อตไงไม่งั้นได้ยิงมันแล้วตอนมันกำลังสู้ซอมบี้อ่ะ
อ๋อ
แต่เห็นมันยิงอยู่นะเมื่อกี้
มันจะออกมาเหรอพี่เห็นคนไม่ใช่ว่าจะย้ายเซิร์ฟละ <laughs> เดี๋ยวดูบุคคลก่อนมีอยู่แปดคนนะคะตอนนี้
เอาว่าป่ะวิ่งเลยป่ะ
โอ้ยวิ่งไปก็โดนยิงดิ มันซุ่มอยู่ตรงหน้าต่างทำไงอ่ะ
พี่ดูอยู่ไม่เห็นไม่เห็น ขวัญต้องเลาะมาข้างๆก่อน
หนูอยู่ใน market นั่นแหละ
พี่เชื่อ
ไม่ใช่มันจะอ้อมไปข้างหลังเหรอ
เออพี่เชื่อว่ามันน่าจะ
ก็ต้องดูดีๆอ่ะ
พี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่หน้าต่างชั้นบนนะ
ยังอยู่หน้าต่างชั้นบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไหนวะ
แม่งมาทำไมวะซอมบี้เวนเอ้ย
เหี้ยจะโดนมันยิง แอะยิงปืนอีกแล้ว
ไม่พี่ไม่มีอาวุธระยะประชิดไงมันมาเยอะด้วย มีมีดอยู่อันหนึ่ง
ระวังนะคะ
เห็นมีแต่ปืนพกไม่ใช่เหรอ สู้เราได้ไงเรามีปืนกลน่ะ
อืมก็ไม่แน่พี่ ปืนเยอะกว่าความแม่นนะ
เมื่อกี้พี่ยิงโดนมันอยู่แหละแต่มันคงไม่ตายอ่ะ มันจะย้ายเซิร์ฟอย่างวะ
ย้ายแล้วแหละ เข้าบ้านปุ๊บย้ายเซิร์ฟเลยอะไรอย่างงี้
รอ รอมารอมา
ก็วิ่งดิเดี๋ยวหนูวิ่งไปอ้อมทางนี้แต่ว่าซอมบี้เยอะว่ะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
พี่วิ่งไปแล้วเหรอ
อ่า เมื่อกี้เห็นอยู่หน้าหน้าต่างชั้นบนที่มันซุ่มอยู่แหละ สักมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงงั้นน่ะ โอ้ยแต่ผี โอ้ยผีเยอะมาก
ใช่
โอ้โห รอหนูอีกยาวอ่ะพี่ <laughs> เคลียร์ผีก่อน
โธ่มันย้ายไปแล้ว
ใช่ไหม ก็เห็นคนนะเขาเป็นคนฟาร์มจริงๆเขาก็ไม่สู้หรอก
โธ่เสียดายเมื่อกี้ได้ใส่ปืนไม่ได้สล็อตนะมึงตายพี่วิ่งหนีซอมบี้ด้วยไงตอนนั้นน่ะเห็นมันถือขวานสับซอมบี้อยู่
ไปเราย้ายเซิร์ฟกันดีกว่า ถ้าอยากยิงคนน่ะจัดให้
เฮ้ย แม็กหนึ่งจะฆ่ามันตายปะวะ ไม่ถึงแม็กด้วยซ้ำตอนเนี้ย
คนเหรอ
จะแห่แห่แห่ทำไมวะซอมบี้เวน
รู้ได้ไงว่าย้ายพี่ขึ้นไปแล้ว
ใช่ขึ้นไปข้างบนแล้วไม่มี เสียดายอ่ะ กาฆ่าคนเต็มที่เลย
ไปย้ายเซิร์ฟ
โหถ้าพี่เอาที่เก็บเสียงมานะ ตายไม่รู้ตัว มันไกลด้วยว่ะ
โอ้ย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 
ไหวปะขวัญไหวปะ
โดนตบไปสองที
เฮ้ยมันขึ้นตามไปนั่นไงบอกแล้ว
เอ้าทำไมมันขึ้นตามได้อ่ะ
ใช่มันขึ้นตามได้พี่บอกแล้วตำรวจคณะมันขึ้นได้ มันพังอะ
เอ้าอีบ้าแล้วคันตอนนั้นหนูขึ้นแล้วเห็นขึ้นตามเลย
<laughs>
ตายกองก้นด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของ
ดูท่าตายดิ
ของอยู่งั้นแหละ
พี่ต้องเก็บหน่อยนะสามนาทีหนูว่ามันจะหายก่อน
ไม่หายหรอก
ไม่หายหรอก
ทุกที ก็ทุกทีพี่ก็เดินมาเก็บของพี่อยู่
กี่นาที
อุ้ยก็รอมันเกิดนั่นแหละมาก็ยังก็ยังอยู่นั่นแหละ
คัดแป๊บ
เฮ้ยมีเนวกันกี่กระบอกเนี่ยเก็บมาทำไมเยอะเนี่ย
ไม่ใช่แนวกันนะมันเป็น power เดียว
อ๋อสว่านเหรอเฮ้ย โอ้โห
พี่ก็ลืมอ่ะ
ไม่ไม่พี่กำลังดูของอยู่ไงมันขึ้นมากัดเฉยเลยอะ
ก็ตีมันตายกันดิ
เวน
ถ้าตายโคตรสวย
เอากรรไกรมาด้วยทำไมเนี่ย โอ้โหดูเขามีลูกงลูเกอร์ เพียบ
อืม
ไม่หายหรอกของไม่ต้องห่วง
สามนาที
มีน้ำป่ะโดน้ำก่อน ขวัญมันมีน้ำ วิ คน
จริงเหรอ
เออแม่งยิงโป้ง เสียงนี่แบบสนั่นมากอ่ะ
จัดการดิพี่ อยู่ไหนอยู่แถวนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ น่าอยู่แถวนี้แหละ สงสัยมัน login เข้ามาใหม่ป่าวะ
อาจจะ
ถ้า login เข้ามาใหม่ต้องอยู่อ๋อถ้า login เข้ามาใหม่มันต้องไปเกิดอีกที่หนึ่งใช่ใช่ใช่
ไปอยู่ข้างๆ อืมอยู่ข้าง
เดี๋ยวพี่ดูก่อน ถ้ามันมาโดของขวัญเมื่อไหร่พี่จะยิงแม่งระยะไกลแหละมันแน่นอนเอ้า
ๆตาย
ซอมบี้กัดขอโทษ
<laughs> ตายไหมร้องสะเอ้าตกใจหมด
ฮะ
ตายเหรอ
ตาย
<gasps> ตายเพราะซอมบี้กัดน่ารักจริง
มันกัดด้านข้างครับฆ่าหมดแล้วนะมันขึ้นมาตอนไหนไม่รู้
ๆเราก็ต้องรอ
แต่มีคนยิงปืนโหดมากเปี้ยงแบบเสียงแบบโอ้โหน่ากลัว ขวัญรีบเกิดรีบไปเก็บของเร็ว
อืมทันปะน่ะ
ทัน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  ก็นะครับตอนนี้เนี่ย เราก็มานั่งฟาร์มของกันนะครับจากเดิมนะครับอยู่ที่นี่ฮะ Superior Junction นะครับเราก็ขึ้นมาตรงที่ Whitestone Mountain นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่ฟาร์มได้ดีกว่าเดิมนะฮะ ก็ไอเทมที่ได้มานะครับก็จะมี เอ เค เอ็ม นะครับ มีกระสุนนะครับแล้วก็ ปืนแล้วก็กระสุนเยอะแยะเลยนะครับ โดยที่ ถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ก็ ไม่เจอคนเลยนะครับเจอคนแล้วแต่ว่าไม่ทันได้ฆ่าเขาหนีไปเซิร์ฟอื่นก่อนนะฮะ โอเคยังไงก็ครับ ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับน้องขวัญก็จะไปนอนแล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมก็นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม